บูมครับ วัยรุ่นหนุ่มหล่อ อันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะพี่บูม
นี่ ลังก็
รอส่งใช่ไหมครับพี่
รอส่งลูกค้าครับยา
ครับ อันนี้เป็น
เว เป็นเวของผมเองครับก็
ของพี่บูม สั่งผลิตเองเลยเนาะ
ใช่
ควบคุมการผลิตเองว่างั้นเถอะ
ครับผม
แล้วเป็นไงพี่สรรพคุณมัน
สรรพคุณก็ช่วยเรื่องเอ่อให้หน้าแดงสดขึ้นมีกำลังเป็นยาคู่กับยาเลี้ยงของไก่
อืม
คือเลี้ยงแบบไหนอยู่ก็เอานี่ไปเสริมได้ครับ
ก็เราเลี้ยงเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า
ใช่แต่นี่เป็นตัวเสริมเอาครับพี่
อ๋อครับ
เป็นเสริมกิน เป็นเวซูเปอร์ ซูเปอร์บิ๊กเว
ครับ
อาจารย์หมูเป็นคนแนะนำสูตร
ครับ
ทุกอย่างอาจารย์หมูเป็นคนในนี่ให้ครับแต่ผมว่าเป็นคนผลิต
อืม
ตัวยามาจากอาจารย์เลยครับของอาจารย์หมดเลย
ราคาจำหน่ายยังไงพี่
ตอนนี้เม็ดละหนึ่งบาทครับ เม็ดละหนึ่งบาท
โอ้ เม็ดละหนึ่งบาทนี่เนาะซื้อซื้อได้ทุกคนเนาะพี่
ใช่ครับ ใช่
มีโปรโมชั่นยังไงบ้างพี่ช่วงนี้
ตอนนี้อาจารย์ให้เป็นโปรช่วงโควิดหนึ่งพันเม็ดแถมสองร้อยเม็ดครับตอนนี้
แล้วถ้าสั่งไม่ถึงล่ะพี่มีเรทยังไงบ้างพี่
ก็ตอนนี้หนึ่งถุง หนึ่งถุงหนึ่งร้อยเม็ดถ้า รวมส่งผมคิดค่าส่งสามสิบบาท
ครับ
หนึ่งร้อยสองร้อยเม็ดถ้าโอนส่งสามสิบบาทพี่แต่ถ้าปลายทางเก็บห้าสิบบาทแต่ถ้าสามร้อยเม็ด
ครับ
โอโอนเลยส่งฟรีครับแต่ถ้าปลายทางเพิ่มสี่สิบบาทครับ
อ่า
สามร้อยเม็ด
แล้ว ต่างประเทศส่งไหมพี่ บ้าน
ส่งครับส่งครับอ่าบ้านเพื่อนบ้านเรามีสั่งเยอะนะครับบ้านเพื่อนบ้านเราสั่งไปขายกันเยอะนะพี่
บ้านเพื่อนบ้านเรา เออใช่ใช่ผมเห็นอยู่ในกลุ่ม
ใช่ ใช่ครับทางทางใกล้ๆเคียงชายบ้านเพื่อนเรานี่ มีหลายเจ้าอยู่ซุ้มใหญ่ๆที่นู่นก็สั่งอยู่นะครับ
สปปลาวอะไรพวกนี้เนาะพี่เนาะ
สั่งไปใช้ ใช่พี่สั่งไปบอกโปรลาว
แล้วถ้าเป็นพวกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหรอพี่
ถ้าสามจังหวัด
ราคาส่ง
ค่าส่งสามจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยพี่มันต้องเพิ่มห้าสิบบาทเพราะว่า
เป็นพื้นที่ห่างไกล
ใช่พื้นที่ห่างไกลเพราะทางแฟกเขาทางที่เขาส่งเขา เก็บเพิ่มห้าสิบบาทต่างหาก
มันมันค่อนข้างหลายต่อเนาะเขาเข้าใจอยู่
ใช่เขาบอกว่ามัน ยังไงสักอย่างแหละพี่ผมก็เขาบอกต้องเก็บเพิ่มห้าสิบบาทแต่คือมันจะลงในบินเหมือนกันพี่เขาเก็บเพิ่มหมดแล้ว เราไม่ได้เก็บเพิ่มอะไร เราเก็บปกติ ตามที่เราตกลงกันไว้เลยแต่สามจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับอ่าเก็บเพิ่มห้าสิบบาท
อ๋อ
ยะลาปัตตานี นราธิวาส นาสามจังหวัด
โอเค ก็ยังไงฝากเวด้วย และผมก็เป็นตัวแทนขายด้วยนะครับ
ครับ
ยังไงก็เข้าไปติดตาม
ครับติดต่อพี่บีได้เลย
ใช่